การเดินจงกรมนี้เป็นวิธีการเอาบุญชนิดหนึ่ง ไม่ต้องช้านะเพราะว่าเราเดินกันหมู่มาก เอาสบายๆแต่ก็ไม่ต้องกำหนด ว่าพุทซ้ายโทนให้เอาขวาเอาซ้ายเฉยๆจะเอาขวาหนอซ้ายหนอหรือจะขวาซ้ายก็ดูปัจจุบันดูจิตไป ควบคุมจิตให้เป็นปัจจุบัน และจิตนี้จะมีสมาธิขึ้นสมาธิ พระพุทธเจ้า โดยตรงนะ มันไม่เกี่ยวกับเรื่องว่า ทำบุญถวายสังฆทานหรืออะไรเท่าไหร่นะ เพราะเรื่องเหล่านี้มันมีมานานแล้ว มันก็ไม่เกี่ยวข้องกับเรื่องหูทิพย์ตาทิพย์มันไม่เกี่ยวกับเรื่องว่ามีญาณ ไม่เกี่ยวกับเรื่องรู้วาระจิตของคนอื่นได้อภิญญาจิต ไม่เกี่ยวกับเรื่องรำลึกชาติได้เท่าไหร่นะ และที่ยิ่งไปกว่านั้นก็คือว่าไม่ต้องไปกำหนดรู้ใจใครก็ได้ไม่ต้องไปดักใจใครไม่ต้องไปรู้จิตรู้ใจวาระจิตของคนอื่นก็ได้ เพราะว่าถึงที่สุดแล้วพุทธศาสนาเกิดขึ้นมาเนี่ยเพื่อจะดับทุกข์นะทุกข์มันเป็นของเฉพาะคน ที่มีอยู่ทุกๆคน ฉะนั้นการทำประโยชน์อย่างนี้เนี่ย เป็นอัตตะ เป็นอัตถประโยชน์ ทำประโยชน์แก่ตน ที่พระเจ้าทรงตรัสเตือนพวกเรานะวยธรรมาสังขาราอัปมาเทนะสัมปาเทถะ ดูก่อนเธอทั้งหลาย กายและจิตนี้หรือสังขารทั้งหลายทั้งหมดนะ มันไม่เที่ยงนะ มันแปรปรวนมันเปลี่ยนแปลงเป็นอนัตตานะมันจะแตกมันเกิดขึ้นมันจะตั้งอยู่มันจะดับไปนะ เธอพึงทำประโยชน์ตน ประโยชน์ท่านได้ถึงพร้อม นั่นหมายความว่าพระพุทธเจ้าท่านชี้ไปที่ประโยชน์ตนก่อน ว่าเราต้องกำจัดทุกข์ให้กับตัวเราเองให้ได้สักก่อนนี่คือสาระ สาระก็คือทำยังไงใจเราจะไม่มีความทุกข์นี่คือเรื่องของเรา ปัญหามันก็อยู่ที่ว่านี่คือรูปแบบการฝึกมันเป็นรูปแบบแต่ก็อย่ายึดติดนะ ไม่ต้องยึดติดไม่ต้องไปเอาอะไรว่าฉันเคยทำอย่างนี้ไม่ต้องเอาให้มันสบายให้มันผ่อนคลาย นี่คือการทำประโยชน์จากนั้นก็คือ ญาตะ ตะประโยชน์แปลว่าทำประโยชน์แก่หมู่ญาติคนที่มีคุณกับเรา คนมีบุญคุณกับเราเราต้องทำประโยชน์แก่เขา คนมีคุณแก่เรา หมู่ญาติทั้งหลายคนที่เกื้อกูลเรา ประโยชน์ที่สามก็คือ โลกัตถจริยา การประพฤติปฏิบัติให้เป็นประโยชน์แก่โลกแก่อนุชน ทั้งหลาย นี่คือการทำประโยชน์ถ้าเราทำประโยชน์ได้ครบทั้ง3ประการถึงจะใช้ได้แต่เบื้องต้นนี้มันต้องทำประโยชน์ตนก่อนก็คือทำยังไงเราจะไม่มีความทุกข์ ทำยังไงเราจะรู้จักทุกข์และดับทุกข์นี้ให้สิ้นลง พระพุทธเจ้าก็เลยตรัสให้พวกเราว่าญาตปริญญาญาตตปริญญาเธอพึงกำหนดรู้ความทุกข์นี้ ทุกข์นี้เป็นสิ่งที่ต้องกำหนดรู้เป็นสิ่งที่ต้องศึกษา ไม่ใช่เป็นสิ่งที่จะวิ่งหนีมัน เพราะทุกข์นี้มันเป็นของมีจริงมันเป็นของมีอยู่ เมื่อมันเป็นของมีอยู่เราต้องค้นสาเหตุของมัน สาเหตุแห่งทุกข์ก็มีอยู่เมื่อสาเหตุแห่งทุกข์มีอยู่ ทำยังไงเราจะดับทุกข์นี้จนสิ้นไป นั่นคือเรื่องของเรา อันอื่นนี่อย่าเพิ่งไปอะไรหูทิพย์ตาทิพย์รู้จิต รู้วาระจิต อะไรไม่ต้องไปวุ่นวายเขาทำได้มานานแล้วแบบนั้น แต่ไม่สิ้นทุกข์นะพระพุทธเจ้านั้นมาถึงอาสวัคยญาณเป็นคนเดียวนะ รำลึกชาติเนี่ยเขาก็รำลึกได้ก่อนที่พระพุทธเจ้าจะมาตรัสรู้กันแล้วนะ เขารำลึกชาติได้กันหมดแต่ไม่มีใครดับทุกข์ได้โดยสิ้นเชิงไม่มีใครเวียนพ้นจากการเวียนว่ายตายเกิดนี้ไปได้ นอกจากพุทธศาสนานี้เท่านั้น ฉะนั้นพวกเราก็ไม่ต้องเก่งเกินพระพุทธเจ้าเราก็เอาเรียนรู้จริงๆเรียนรู้จริงๆการเดินจงกรมนี้ต้องผ่อนคลายนะ สองต้องได้ปัจจุบันหนึ่งให้ผ่อนคลาย ผ่อนคลายสบายๆขวาหนอซ้ายหนอห่างๆไม่ต้องไปซีเรียส เอาพอดีพอดีขวาหนอซ้ายหนอให้ผ่อนคลายนี่เป็นการเกื้อกูลแก่ผู้ใหม่มาด้วย จะได้รู้ว่าที่จริงแล้วการปฏิบัติธรรมมันอยู่ทุกที่นะไม่ว่าจะยืนจะเดินจะนั่งจะนอน กูแขนเหยียดขาจะเลี้ยวซ้ายแลขวาจะทำงานทำการเข้าห้องน้ำห้องท่ากินดื่มอยู่ เพียงกำหนดรู้เท่านั้นเองนั่นคือการปฏิบัติธรรม แล้วจิตนี้ไม่เข้าไปลุ่มไปหลงไปดื่มไปนำกับอารมณ์ทั้งหลายที่เกิดขึ้นในฝ่าย อดีตและฝ่ายอนาคตนี่เราฟังกันมาประจำเรื่องปฏิบัติเนี่ยเราจะทำยังไงเราจะทำได้เนี่ยอันนี้สำคัญมาก เรื่องปฏิบัติเนี่ยทำยังไง นับทำยังไงเราจะไม่หลงอารมณ์ ทำยังไงเราจะไม่หลงกายนี้ไม่หลงกายอื่นทำไงไม่หลงจิตนี้จิตอื่นเวทนานี้เวทนาอื่น ต้องกำหนดรู้เมื่อกำหนดรู้แล้วทุกข์มันจะสิ้นทำยังไงทุกข์จะสิ้นวางลงให้หมดเลยไม่เป็นเจ้าของอะไรเลย นั่นทุกข์จึงสิ้นนี่ถ้าเราจะพูดถึงปรมัตถ์ก็ต้องพูดขนาดนั้น ที่นี่ปัญหาของพวกเราเนี่ยมันเยอะมันอินทรีย์เราไม่พอ จะประกอบความเพียรกันอยู่ตลอดเวลาจะไปหาที่ไหน เป็นแม้แต่คนที่มีศรัทธากล้าจริงๆมีศรัทธากล้ามีความเพียรกล้า มีสติปัญญาสูงจริงๆพอสมควรนะที่จะตรัสรู้ได้แหละ มีสมาธิมากจริงๆจนไปถึงมากกว่านั้นก็คือต้องมีปัญญาต้องรู้อารมณ์ตามความเป็นจริงละอารมณ์ตามความเป็นจริง นี่คือสาระของมัน ทีนี้พวกเราบางท่านบางคนอาจจะไม่อยากเดินไม่ขี้เกียจให้เดินที่จริงแล้วเดินเดินมีพระ อรหันตเจ้าทั้งหลายวันการทำประโยชน์แบบนี้เนี่ยพวกเราที่มาทำกันวันนี้นะ เรามาดำเนินรอยตาม พระพุทธเจ้าดำเนินรอยตามเราพระอริยบุคคลทั้งหลาย พระพุทธเจ้าของเราท่านก็ตรัสรู้นะท่านตรัสรู้ท่านก็มาเดินจงกรมอยู่7 วัน 7 คืนเดินกลับไปกลับมา เดินกลับไปกลับมาอยู่7 วัน เดินแล้วก็ไปยืนที่เฉยอีก7 วันนะยืนเพ่งมองต้นโพ อีก7 วัน พระอรหันต์ทั้งหลายก็เหมือนกันเวลาพระพุทธเจ้าท่านให้โอวาทตอนที่พระอรหันต์60 องค์แรกที่จะไปประกาศพระศาสนาพระพุทธเจ้าท่านตรัสว่าเธอทั้งหลาย บัดนี้กิจที่ควรทำมันไม่มีอีกแล้วเพื่อประโยชน์ตัวเองเนี่ยไม่มีแล้วเธอได้ทำสำเร็จแล้วเธอพ้นแล้วจากบ่วงอันเป็นทิพย์ และบ่วงอันเป็นของมนุษย์ทั้งหลาย เธอจงจาริกไปอายังอายังจรถะภิกขเวเธอพึงจาริกไป พหุชนะ หิตายะพหุชนะสุขายะเพื่อไปทำประโยชน์แก่ ประชาชนหรือแก่บุคคลเป็นอันมาก ไปทำประโยชน์แก่เขา หมายความว่าชีวิตท่านนับจากวันที่ตรัสรู้กันไปแล้วเนี่ยบรรลุเป็นพระอรหันต์แล้วเนี่ย ไม่มีกิจอื่นควรทำอีกแล้ว แต่ท่านก็ยังทำเลยนะ ทำทุกองค์ท่านเดินจงกรมกันทุกวัน ทำสมาธิทุกวันแม้ท่านบรรลุไปแล้วเพื่ออะไรเพื่อเกื้อกูลแก่โลกเพื่อแก่อนุชนรุ่นหลัง ที่จริงแล้วพวกท่านตรัสรู้ไม่ต้องไปทำอะไรแล้วจะนิพพานตอนนั้นก็ยังทำได้เลย นิพพานขันธ์คือนิพพานขันธ์ห้าไปด้วยดับขันธ์ห้าไปด้วยก็ได้ เพราะกิเลสท่านสิ้นหมดแล้ว อยู่ท่านก็ไม่มีทุกข์แล้ว ฉะนั้นท่านก็ยังทำนะสวดมนต์ก็สวดกันทุกวัน สาธยายธรรมท่านก็สาธยายนะรักษารูปแบบท่านทำของท่าน เพราะนั้นพวกเรามาเดินจงกรมไม่ใช่เรื่องเล็กๆน้อยๆหรอกมันได้หมดทุกอย่างได้ประโยชน์เราเองได้ประโยชน์ แก่อนุชนมันได้ทุกอย่างเพราะฉะนั้นอย่าพากันเกียจคร้านไปเลย มันมีข้อแม้อยู่ว่ามันต้องได้หลักสามเท่านั้นแหละไม่ว่าจะทำอะไรอยู่นะท่านนักปฏิบัติต้องได้หลักสามองค์สาม ที่เราสวดกันในสติปัฏฐานสูตรตอนเช้าๆนะ อาตาปีสติมาสัมปชาโน ต้องถึงพร้อมด้วยความเพียรต้องตั้งใจพูดถึงทำด้วยความเคารพทำด้วยความเชื่อมั่นว่านี่คือแนวทางที่พระเจ้าทรง ตรัสไว้และเรากำลังเดินตามท่าน สองมีสติระลึกรู้อยู่ตลอดเวลาการทำความเพียรก็คือการมีสติมีสัมปชัญญะ รู้ละเอียดรู้สึกตัวทั่วพร้อมรู้กายรู้ใจทั่วพร้อมอยู่ตลอดเวลา อย่างนี้คือการประกอบความเพียรแต่นี่คือรูปแบบเรามาเดินกันอย่างนี้มานั่งกันอย่างนี้นี่มันเป็นรูปแบบแต่ที่จริงแล้วการประกอบความเพียรที่แท้จริงก็คือ ระลึกรู้มีสติอยู่ตลอดเวลา ต้องทำได้ขนาดนั้นนะ เมื่อจิตมันเป็นบุญจิตมันเป็นมัชฌิมาจริงๆ เราก็จะเห็นเองว่ามันสบายใจดีเนาะไม่ต้องไปคิดถึงเรื่องอดีตเรื่องอนาคต อตีตังนานมาขเมยปฏิกังเขอนาคตัง ส่วนมากพวกเราเนี่ยมันเมาอารมณ์มันบ้าอารมณ์บ้าความคิดตัวเอง เดี๋ยวก็ปล่อยให้มันโกรธเดี๋ยวก็ปล่อยให้มันโลภเดี๋ยวก็ปล่อยให้มันหลงเดี๋ยวก็ปล่อยให้มีมานะทิฏฐิถือตัวถือตน เป็นเหตุให้ทะเลาะเบาะแว้งกันนะเป็นเหตุให้พูดไม่สมควรจะพูดทำไม่สมควรจะทำ มันแปลกไหมทำไมมันเป็นอย่างนั้นเนี่ย ไหนว่าเราจะละทุกข์นะทำไมขนแต่ทุกข์ไปใส่ใจนะ ทำไมไปใส่มีขนแต่เรื่องทุกข์ไปใส่จิตวิญญาณตัวเองทำไม เพราะฉะนั้นพวกเราผ่อนคลายก็เถอะผ่อนคลายสบายให้ได้องค์สามไหม วางอดีตความวุ่นวี่วุ่นวายความรักความเกลียดทั้งหลายวางลงไปก่อน ความยึดความติดความลุ่มความหลงในอะไรอะไรก็วางมันลง ฉันจะเอาแต่เดี๋ยวนี้เวลานี้ขณะนี้เท่านั้นหนึ่งตั้งใจกำหนดพอดีพอดีไม่ต้องแรงมากแรงมากก็เครียด ช้ามากก็ไม่ดีนะ ไวมากมันก็ไม่ดี เอาพอดีพอดีทุกๆคนนั่นแหละที่มันพอปฏิบัติกันได้นะ อันนั้นดี วางใจให้พอดีด้วยทีนี้เมื่อกายพอดีแล้วก็วางจิตให้พอดีกายก็พอดีใจก็พอดีให้มันผ่อนคลายอย่ายึดอย่าติดอะไรมันมากนะ ไม่ต้องมีรูปแบบมากแต่อยู่ที่ดูที่สติ แล้วก็รู้ก่อนพูดก่อนทำก่อนคิดนี่เรียกว่าสติก่อนที่จะก้าวเท้าขวาเท้าซ้ายมันรู้สึกตัวทั่วพร้อมว่ามันลงก่อนเรื่อง ครอบเรื่องครัวเรื่องผัวเรื่องเมียเรื่องเพื่อนเรื่องงานเรื่องหนี้สินเงินทองอะไรวางมันลงให้หมดไม่เอาสักอย่างตอนนี้ จะเอามันแค่นี้เอาแค่กายกับจิตเนี่ย ถ้าใจมันฟุ้งใจมันเกาะมันเกี่ยวก็ให้รู้จักมันมาโอ้นี่ฉันไม่ได้ปัจจุบัน โยธัมมังตตาตตาวิปัสสติเราไม่ได้พอกพูนอาการที่พระเจ้าทรงตรัสว่าพึงพอกพูนอาการปัจจุบันที่มันเกิดขึ้นเดี๋ยวนี้เวลานี้ขณะนี้ นี่พระพุทธเจ้าให้พอกพูนถ้าพอกพูน สติไม่หลงไม่ลืมมันก็ดึงเดี๋ยวนำให้สมาธิเกิดขึ้นใจก็สม่ำเสมอประคับประคองจิตใจเป็นกลางใจสบายไม่ไปข้างหน้าไม่ไปข้างหลังไม่ หลงระเริงกับความสุขความทุกข์ไม่อึดอัดคับข้องอะไรใจมันเป็นกลางมีสติประกอบจิต มันเลยผ่อนคลายมันเลยสบาย ถ้าทำอย่างนี้สบายนะ ถ้าไม่ได้หลักมัชฌิมาปฏิปทาไม่ได้ใจไม่เป็นกลางใจไหล ตามอารมณ์ อารมณ์อะไรพอใจและไม่พอใจ พระพุทธเจ้าทรงให้พวกเราละนะอภิชาโทมนัสสังวินัยโลเกเธอเพิ่งถอนนะ ถอนความพอใจและไม่พอใจในโลกนี้เสียได้ เพราะนี่แหละมันเป็นเหตุแห่งทุกข์ความพอใจนี่เป็นเหตุแห่งทุกข์นะ อย่าไปเข้าใจผิดว่าอ้าวมันจะทุกข์ยังไงเนี่ยก็เราชอบก็มันได้แล้วมันสบาย ทำไมมันถึงเป็นเหตุแห่งทุกข์เพราะมันไม่แน่นอนมันเปลี่ยนแปลง มันยังเปลี่ยนแปลงได้อยู่ความพอใจมันก็เปลี่ยนแปลงความไม่พอใจมันก็เปลี่ยนแปลง มันเป็นอนิจจังอยู่มันเป็นอนัตตาอยู่ เมื่อเราเห็นมันเป็นอย่างนี้ควรหรือที่จะเข้าไปเกาะเกี่ยวความพอใจนั้น ไม่พึงทำอย่างนั้นเลยเพราะนี่เรียกว่านันทิแปลว่าอารมณ์อันเป็นที่ตั้งแห่งความเพลิดเพลิน บุคคลผู้เพลิดเพลินผู้นั้นแหละเป็นทุกข์ นี่เห็นไหมพระเจ้าตรัสไว้อย่างนั้นใครเพลิดเพลินคนนั้นเป็นทุกข์ เพลินในอะไรก็ตามเพลินในทุกข์ในอารมณ์ที่ไม่น่าพอใจ เพลินในสุขในอารมณ์ที่เป็นที่ตั้งแห่งความพอใจผิดหมดเลย อารมณ์ไหนละถูกอารมณ์รู้รู้ละรู้ปล่อยรู้วางรู้วางมันลงอารมณ์นี้ถูกต้อง อารมณ์นี้เป็นมรรคเป็นมรรค เมื่อเป็นมรรคถึงที่สุดแล้วทุกข์มันจะต้องอัสดงลงสักวัน ทำไมจึงบอกว่าทุกข์มันมีที่สุด เพราะในระหว่างที่เรารู้นี้ทุกข์มันถูกละลงทุกขณะจิตทุกขณะจิต ไม่ถือเอาขวานี้ซ้ายนี้เป็นเราเป็นของของเรานี่เรียกว่าไม่เข้าไปมีอุปทาน ไม่เข้าไปมีตัณหาในกายตั้งแต่ผมถึงเล็บ จิตนี้ไม่ได้ไปเกาะไปเกี่ยวว่านี่คือเราคือของของเรามันกำหนดรู้สักแต่ว่ารู้เท่านั้นเป็นธรรมชาติ ที่พระเจ้าทรงตรัสในสติปัฏฐานสูตรว่านี่คือกายนี้สักแต่ว่ากายกายไม่ใช่สัตว์บุคคลตัวตนเราเขา จิตอย่างนี้แหละจึงจะเป็นใจที่เป็นมัชฌิมาปฏิปทาจิตแบบนี้จึงเป็นจิตที่ปลดเปลื้องซึ่งตัณหาคือความพอใจและไม่พอใจออกไปได้ ออกจากไหนออกจากกายนี้ ในระหว่างที่กำหนดอยู่ใครเป็นผู้กำหนดจิตนี้เป็นใจนี่แหละเป็นคนกำหนด ขนาดใจที่มันกำหนดอยู่นี้จิตมันละเอียดละออมีพลังงานมหาศาลไวมากเร็วมาก จิตนี้จึงจมในอารมณ์ต่างๆจึงมีอารมณ์เข้ามาแทรกมาแซงอารมณ์ที่เป็นอดีต อารมณ์ที่เป็นฝ่ายปรุงแต่ง จิตที่มันเคลื่อนออกไป นี่ก็เป็นเหตุให้เกิดทุกข์เหมือนกันอารมณ์แบบนี้ พอเราไม่เข้าไปสำคัญมั่นหมายในจิตรู้จิตรู้อารมณ์ที่กระทบกับจิตเป็นมรรควางอารมณ์ลงเป็นนิโรธไม่เข้าไปถือว่านั่นคือเราคือของของเรา เห็นจิตสักแต่ว่าจิตเห็นกายสักแต่ว่ากายเห็นอารมณ์ที่กระทบกับจิตสักแต่ว่าอารมณ์เท่านั้นเกิดขึ้นแล้วดับไปเปลี่ยนแปลงไปแปรปรวนไปเปลี่ยนแปลงไปบังคับเอาไว้ไม่ได้ อย่างนี้ใจก็เป็นนิโรธทุกข์ก็ดับลงทุกขณะทุกขณะทุกขณะมีทุกข์อะไรไหมตอนนี้ใจเราถ้าเราทำแบบนี้ เฝ้าดูจิตอย่างนี้เฝ้าดูกายอย่างนี้ มีความทุกข์อะไรที่มันเหยียบย่ำซ้ำเติมทับถมในใจเราหรือเปล่าไม่มีเลยไม่มีก็เป็นนิโรธ ใจดับสงบเย็นทุกขณะทุกขณะทุกขณะไปอย่างนี้ นี่คือนักปฏิบัตินี่คือเรื่องราวของพุทธศาสนา เมื่อมันละเอียดละออไปรู้เท่ารู้ทันรู้กันรู้แก้รู้ปกรู้ป้องรู้ปิดป้องกันบาปอกุศลทั้งหลายป้องกันความเสียใจ ป้องกันความเพลิดเพลินคือความดีใจได้ใจเป็นกลางไม่วิ่งไม่ซัดไม่สาย ใจสม่ำเสมอสมาธิแปลว่าสมะมาจากคำว่าสม่ำเสมอใจมันเสมอ กำหนดกายก็เสมอกำหนดจิตก็เสมอกำหนดเวทนาเวลาความสุขความทุกข์เกิดขึ้นในใจเห็นว่ามันสักแต่ว่าอารมณ์ใจก็เสมอจิตวิญญาณก็เสมอ จิตเดิมแท้นั้นมันสม่ำเสมอเพราะอะไรเพราะมีผู้รู้คอยประกอบประคับประคองเป็นเจตสิกที่เกิดขึ้นพร้อมกัน อยู่เสมอเสมอเมื่อรู้บ่อยๆเข้าบ่อยๆเข้าต่อไปเวลาเราเสียใจอ้าวเราหลง มันจะน้อมเข้ามาดูเป็นโอปนยิกธรรม พอน้อมเข้ามาดูมันดับลงต่อหน้าต่อตาว่านี่คือไม่ใช่เราไม่ใช่ของของเรามันเกิดแล้วมันดับแล้ว จิตก็เป็นนิโรธไปทุกขณะทุกขณะพอกพูนอาการอย่างนี้ไว้ เมื่อพอกพูนอาการอย่างนี้ไว้สติก็จะคมจะกล้าจะแรงจะชัดจะเจนขึ้นเรื่อยๆทุกที่ไหนเราจะทำได้ทุกที่ไหนจะแทรกแซงทีนี้ ไม่มีทุกข์เลยเพราะทำไมมันถึงทุกข์อยู่มันเผลอบ่อยเผลอมากเผลอเข้าไปยึด เผลอเข้าไปยึดเผลอเข้าไปปรุงไปแต่งเราไม่ได้ทำตามที่พระเจ้าทรงตรัสตลอดนี่ใช่ไหมแล้วอีกอย่างบุญญาบารมีเราอินทรีย์ สติปัญญาความเข้มข้นของจิตเรามันไม่พอเมื่อไม่พอมันก็ไม่ทัน ไม่ทันความคิดไม่ทันความคิดก็หลงยึดความคิด หลงยึดความคิดก็เป็นเหตุให้เกิดความทุกข์นั้นเรียกว่าภวตัณหาก็ได้เรียกว่าอุปทานก็ได้เป็นอันเดียวกัน ว่านั่นคือเราคือของของเรา ฉะนั้นเห็นไหมเรื่องเดินจงกรมก็ดีเรื่องสวดมนต์ก็ดีเรื่องทำอะไรอยู่ก็ตามทำสมาธิอยู่ก็ตามต้องรักษาหลักนี้ไว้ให้ดี เมื่อเรารักษาหลักนี้ไว้ให้ดีนั่นคือการประพฤติปฏิบัติที่แท้จริง ไม่จำว่าต้องพวกเราต้องมาทำอย่างนี้แต่นี่ที่ต้องทำเนี่ยเพราะว่าอินทรีย์เราไม่พอลูกเต้าเราล้านน้องนุ่งคนมาเติบใหญ่ใหม่มาทีหลัง ไม่รู้เรื่องไม่รู้เหนือรู้ใต้ก็ไม่มีรูปแบบไม่มีรูปแบบก็ไม่มีเลี้ยงอย่างไม่รู้จะต้องทำยังไง และยิ่งไอ้พวกกิเลสเข้ามาเยอะๆทีนี้ตามใจตัวหมกมุ่นตาย ไม่ได้เจริญก้าวหน้าตรงไหนนะไม่ได้รู้เรื่องทุกข์เรื่องเหตุให้เกิดความดับทุกข์เลย ปล่อยวันปล่อยคืนสิ้นไปล่วงไปโดยไม่ได้ประโยชน์อะไรนะ ก็เหมือนหมูหมากาไก่กินกินนั่งนั่งนอนนอนรอเวลาตายกันเท่านั้นเอง กินอยู่หลับนอนสืบพันธุ์ไปเท่านั้นแหละ รอเวลาตายนะ มันยังคิดไม่ได้สักทีนะเพราะคนไม่รู้สึกเพราะคนไม่ได้ฝึก ไม่รู้สึกตัวไม่รู้สึกตัวทั่วพร้อมไม่เห็นความคิดตัวเองไม่เห็นข้อบกพร่องไม่ได้ดูกายดูจิตนี้ เราจึงโทษอะไรไปทั่วโทษตรงนั้นตรงนี้ไปหมดทุกอย่าง ที่จริงแล้วตัวร้ายที่สุดนี่ ตัณหาและอุปทานของเราหนักมาก ละยากมาก ต้องฝึกกันนอนจริงๆจังๆ นี่คือเบื้องต้นนะเราจะต้องเอาอย่างนี้ต้องได้อย่างนี้นะ พอใจมันสม่ำเสมอใจไม่วิ่งไปข้างหน้าข้างหลังตามอารมณ์ตามความรู้สึกนึกคิดต่างๆใจก็เลยหยุด ก็เลยนิ่งนิ่งสม่ำเสมอ ไม่ล่องลอยไม่ซัดสายไม่ฟุ้งซ่านไปไหนเลย นี่เรียกว่าปัจจุบันขณะนี่เรียกว่ากลางจิตเป็นกลางจะเรียกว่าสมาธิได้ไหมอันเดียวกันหมดเลยทีนี้ สมาธิก็ได้ เพราะสมาธินี่ความสงบความสบายความผ่อนคลายเกิดบ่อยเกิดบ่อยพอกพูนมีกำลังเข้มข้นมากขึ้นสติมากเข้า สมาธิหนักแน่นแนบแน่นเห็นอารมณ์สักแต่ว่าอารมณ์ชัดเจนขึ้นชัดเจนขึ้นในที่สุดทุกข์ถูกตัดเลย คิดปุ๊บมันรู้ปั๊บเลยวางอารมณ์ทันทีเลยอ้าวนี่ไม่ใช่เราเราไม่ใช่จิตจิตไม่ใช่เรา เราไม่ใช่สุขสุขไม่ใช่เราเราไม่ใช่ทุกข์ทุกข์ไม่ใช่เราเราไม่ใช่เศร้าเศร้าทุกข์ไม่ใช่ เราไม่ใช่ความเศร้าความเศร้านี้ไม่ใช่เราเหมือนกัน มันก็มีแต่อารมณ์ที่ละที่ปล่อยที่วางที่จางที่คลายอยู่ตลอดเวลาสบายไหมทีนี้สบายหมดทุกอย่าง เอาความเป็นเราใส่เข้าไปเถอะเดี๋ยวนี้นะดูลงแล้วมันจะพาเราเดือดหุนหันพลันแล่นมันจะพาเราโกรธเห็นไหมเห็นมันไหม ทันมันหรือเปล่าไม่ทันใช่ไหม ที่จริงอะไรควรหรือไม่ควรเนี่ยมันไม่ได้เกี่ยวเท่าไหร่นะควรหรือไม่ควรก็ไปทำสิทำอะไรควรก็ไปทำอะไรไม่ควรก็อย่าทำถูกแล้ว แต่ไม่ควรสมมติว่าเราเห็นว่าใครบางคนทำอะไรไม่ควร มันจำเป็นต้องโกรธด้วยเหรอไม่เห็นต้องโกรธเลย ก็ทำไปสิทำไปสิถ้าไม่ควรเราไม่ทำฉันจะทำตามที่มันควรก็สบายไปแล้วใช่ไหม ทีนี้มันต้องโกรธก่อนนี่มันต้องเดือดก่อน <laughs> มันเลยผิด มันเลยผิดมันเลยหลงอารมณ์มันเลยเมาอารมณ์ เพราะนั้นต้องรักษาใจตัวเองให้ดีนะฮะไม่งั้นเราจะไม่ก้าวหน้านะ ถ้าเราก้าวหน้าแบบนี้จิตเรามีความว่องไวสติเราว่องไวเมื่อไหร่เราจะได้ที่พึ่ง นี้คือเรื่องราวในพุทธศาสนานะ ใจเราก็ไม่มีความทุกข์มาเกาะมาเกี่ยว มากินมาอกกินใจเรามันก็เลยเหลือแต่จิตที่บริสุทธิ์บริสุทธิ์บริสุทธิ์เรื่อยอยู่ตลอดเวลา เลยตรงคำสอนทั้งหมดเลยทีนี้ตรงคำสอนที่พระเจ้าทรงตรัสไว้ทั้งหมดเลย ดูเลยมันจะแลบออกให้ดูนะจิตนะเดี๋ยวมันจะ แลบไปข้างหน้าจะแลบไปข้างหลัง มันก็น่าหลงเหมือนกันนะบางอย่างก็มีนิมิตปรากฏบางอย่างก็มีอะไรมากระทบที่จิตเราให้เรารู้ที่จริงแล้วมันน่าหลงแต่พระพุทธเจ้าไม่ให้หลงสักอย่างเลย <laughs> ถ้าหลงก็ผิดทางเลย ถ้าหลงสะอินสะออนมันเนี่ยนะ หลงมันซ่อนมัน ผิดเลย เพราะนั้นต้องวางรู้ละปล่อยวาง ให้มันค่อยๆจางออกจางออกเหลือแต่ความหมดจดและบริสุทธิ์เห็นแต่สุญญตาความว่างเปล่า ความเป็นเราความเป็นเขาไม่มีอีกแล้วใจก็สบาย ทีนี้เอาเรื่องอะไรมาพูดก็ถูกหมดเลยเอาเรื่องบุญแปลว่าธรรมชาติใจที่ผ่องใสดีงามมันใช่ไหม มันผ่องใสหรือเปล่าตอนนี้หรือมันไม่ผ่องใสถ้ามันผ่องใสมันเป็นก็เป็นบุญนะ มันฉลาดขึ้นไหม ถ้าฉลาดก็เป็นกุศล มันฉลาดรู้เท่ารู้ทันเห็นจิตในจิตเห็นอารมณ์สักแต่ว่าอารมณ์เห็นจิตอ้อจิตที่มันปรุงมันแต่งไงเราไม่ได้คิดนี่มันคิดของมันเองเนี่ยนะ มันทำงานของมันเองโดยธรรมชาติ แต่เราเนี่ยมันชอบเผลอมันชอบหาแต่ของชอบใจเนี่ย มันชอบหาแต่เรื่องอารมณ์พอใจมากินมาเสพมาเสวยนะ แล้วมันก็จะตายเพราะความพอใจนั่นแหละ จะทุกข์จะเป็นจะตายเพราะความยึดนะเพราะยึดจึงเป็นหลงสิ่งที่พอใจ เมื่อหลงสิ่งที่พอใจความพอใจนั้นมันเปลี่ยนแปลงไป ความชอบใจนั้นมันเปลี่ยนแปลงไปทุกข์ทีนี้ โอ้แทบระเบิดอยู่นี่นานมาก เราไม่ได้ปฏิบัตินี่โอ้โหมันอาจจะฆ่าตัวตายฆ่าคนอื่นตายทำร้ายอะไรได้เยอะแยะมากมายเลยนะ แต่ถ้าเราเท่าทันอารมณ์นี้บ่อยๆบ่อยๆเห็นมันเห็นทุกข์มันเป็นกองเบ้อเร่อเทอต่างหากเลยโอ้นี่ทุกข์นี่มันเกิดจากเข้าไปยึดว่านั่นคือเราคือของของเรามันเลยทุกข์ มันเลยเดือดเลยดาลมันเลยร้อนเลยลนมันเลยวุ่นวี่วุ่นวายอยู่นี่นะ มันแสวงหาด้วยตัณหาทำด้วยตัณหาพูดด้วยตัณหาทำเอาอะไรด้วยตัณหา คือกามตัณหาภวตัณหาวิภวตัณหาทั้งสาม แต่พอเรามารู้อย่างนี้รู้อย่างนี้ตัณหามันถูกละออกไป มีความพอใจอะไรหรือเปล่าตอนนี้ ถ้ามีความพอใจให้รู้จักมันซะระวางมันลง ไม่พอใจอะไรหรือเปล่าไม่สบายใจเรื่องอะไรอะไรมันค้างคาใจหรือเปล่า ถ้ามีรีบละมันออกซะ มันทำให้ใจนี้ไม่เป็นสมาธิมันทำให้ใจนี้ไม่บรรลุคุณงามความดี มันทำให้จิตนี้ไม่เป็นบุญไม่เป็นกุศลด้วยไม่เป็นความฉลาด ดูกันนั่นแหละทีนี้ ใครล่ะจะสามารถละสิ่งสองสิ่งนี้ได้ นุ่นอนาคามีนุ่น ความพอใจและไม่พอใจนี่มันเป็นเรื่องเล็กๆนะไม่ใช่ใครก็จะละได้นะเพราะอะไรตาเห็นหูหูได้ยินจมูกได้กลิ่นลิ้นได้รสกายถูกต้องสัมผัสใจที่คิดอารมณ์ พอกระทบปั๊บมันรู้สึกทันทีเลย ไปพูดถึงปฏิจจสมุปบาทไม่ทันกันหรอก มันยึดหมดทันทีเลยชอบก็ชอบไปเลย เวทนาเกิดเลย สุขเวทนาเกิดไม่ชอบก็ไม่ชอบเลยกระทบปั๊บไม่ชอบปุ๊บ เวทนาเกิดทันที เนี่ยเราจะไปหาเนี่ยมันจะไปทันหรือไม่ทันหรอก เราก็เลยมาฝึกเพื่อให้มันทัน มาฝึกดูฝึกรู้ฝึกเห็นใจเย็นๆดูผ่อนคลายไม่ต้องไปคิดข้างหน้ามันจะได้อะไรมันจะไปถึงตรงไหนไม่ต้อง ดูแค่เดี๋ยวนี้เวลานี้ของมันมีครบหมดแล้วรูปมีแล้วนามธรรมมีแล้วรูปธรรมมีแล้ว นี่สบายรักษาอารมณ์ที่มันสบายๆอย่างนี้ไว้ ใจก็จะมีกำลังขึ้นสติปัญญาก็จะแคล่วคล่องว่องไวขึ้น ฉะนั้นการเดินจงกรมนี่นะอานิสงส์5ประการนี้ไม่ต้องพูดถึงนะยังไงก็ได้อยู่แล้วที่พระเจ้าทรงตรัส ที่ท่านทรงตรัสไว้ว่าโรคภัยไข้เจ็บจะน้อยนะถ้าเดินจงกรมบ่อยๆอันที่สองก็คือว่า อาหารที่บริโภคย่อยง่าย เป็นผู้มีความอดทนสูง เป็นผู้มีความเพียรสูง สติปัญญาที่เกิดขึ้นจากการเดินจงกรมตั้งอยู่ได้ง่าย เกิดขึ้นง่ายขอไปเกิดขึ้นง่าย เมื่อเกิดขึ้นง่ายแล้วตั้งอยู่ได้นานด้วยสมาธิที่เกิดจากการเดินจงกรมเนี่ยตั้งอยู่ได้นาน นี่คืออานิสงส์ที่พระเจ้าทรงตรัสไว้นะมันไม่ใช่เรื่องเล็กหรอกทำไปเถอะ นี่บุญมากนะมากมายมหาศาลที่พระเจ้าสรรเสริญที่สุด เดินกันมั่งไปอย่าทุกข์นะ มันร้อนไปบ้างมันอะไรบ้างมันจะช้ามันจะเร็วอะไรไม่ถูกจริตเรานะเฝ้าดูมันเฝ้าดูจิตเรา อย่าไปโกรธไอ้คนเดินช้าอย่าไปโกรธไอ้คนเดินไว ไอ้คนเดินช้าก็ปรับไปนิดนึง ไอ้คนเดินเร็วไปก็ปรับนิดนึง มันก็จะพอดีใช่ไหม มันก็จะพอดีทีนี้ไอ้พอดีหรือไม่พอดีไม่ได้อยู่ที่อากัปกิริยาเลยทีนี้พอดีหรือไม่พอดีอยู่ที่ว่าสติเป็นยังไง สติมันเกิดพอดีพอดีหรือเปล่าก้าวเท้าขวาเท้าซ้ายมันระลึกรู้อยู่อย่างนั้นไหม จิตมันแฉลบออกไปข้างหน้าข้างหลังรู้ไหมมันปรุงมันแต่งถ้ารู้ท่านทันอยู่แสดงว่าพอดี แสดงว่าถูก ฉะนั้นขอให้เราท่านทั้งหลายน้อมใจเข้ามานะมาดูเงียบๆประคับประคองจิตดูตัวเองพิจารณาตัวเอง ฝึกฝนพัฒนาตนอย่างนี้แหละมันถึงจะประเสริฐที่สุด